นี่สีผมนะคะ สีผมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นสีอะไร สี Four Season Starlit นะคะเนี่ย เราได้ทำสีเสร็จแล้วนะคะ สี Four Season Starlit สวยๆนะคะ บอกเลยว่าเลิศมาก เรามาเปลี่ยนลุคใหม่นะคะ เปลี่ยนลุคใหม่ทรงผม อืม เห็นไหม เปลี่ยนลุคใหม่ทรงผม เลิศจริงๆ เนี่ย นะคะ นี่ดูข้างหลัง นะ อ่าทรงที่แบบว่าลูกค้าเอาแบบมาจากอะไรนะญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะ
เกาหลีค่ะ
เออเห็นไหม หืมมันเลิศมาก บอกเลย สีสัน สี Four Season Starlit นะคะเนี่ย สี Four Season Starlit สวยๆนะคะ สี Four Season Starlit สวยๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นเทคนิคการผสมสีของช่างนะคะ ไม่ใช่สีแบบว่าตรงๆเลยนะคะ